วันนี้
สนุกมากเลยค่ะ แบบ
อ่า
สดใส bright แล้วก็แปลกตา
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะชุดวันนี้อ่ะ
นิดนึงค่ะ
อ่า
นิดนึง
ยังไงฮะกับชุดนี้
ก็ต้องตามน้องๆให้ทันที่มาเดินวันนี้เพราะเราเป็นรุ่นแม่
อ่า อ่าเมื่อก่อนเราก็เป็นเจ้าแม่รันเวย์คนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างพอเห็นเราเด็กๆเดินตรงนี้
รู้สึกสดใสดีค่ะ รู้สึกว่าเออเด็กเด็กสมัยนี้คือเก่ง
อ่า
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเร็ว เรียนรู้เร็ว แล้วก็แบบมีความครีเอทีฟเยอะอะไรเงี้ย เด็ก Gen Z อ่ะ
เออ
ลูกเราไง
เออทันไหมทันลูกไหมทันลูกไหมทันทันลูกไหม
อะไรนะคะ
ทันทันลูกไหม
ทันสิต้องทันเราเราต้องสนุกกับลูก
เออ เออ
แม่แม่จะเริ่มสักเวทีหรือยัง แม่จะเริ่มสักเวทีหรือยัง
เดินแบบเหรอคะ ก็เชิญเข้ามาค่ะ
อ่า
ตอนนี้กระเทยทั้งประเทศดีใจที่แม่กลับมา
มีคนบอกว่า หนูลดน้ำหนักได้หนูยังไม่ดีใจเท่าพี่ทาทาผอมเลยอ่ะ
อ่า
น่ารักมาก
ภูมิใจไหมคะเพราะหลายคนแบบว่ามีแม่กลับมาแล้วอะไร
อ่า
เอ่อ ดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สำหรับกระแสที่แบบ มาอย่าง <laughs> คือบอกกับตัวเองไว้เมื่อปีที่แล้ว ตอนที่ไม่สบายมากๆ ว่าแบบ ปีนี้จะไม่ยอมเป็นแบบปีที่แล้วแล้ว แล้วก็ทำมาได้ทันปีนี้ พอดีก็เลยแบบ
รูปทุกคนแบบชื่นชมรอกดไลค์รอกดอะไรใดๆ
ใช่ รอดู รอดูดีใจ
ยังมีสต็อกอีกเยอะไหมคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าวันต่อวันแล้วเหนื่อย เหนื่อยมากร่างแหลกแต่ว่าสู้ค่ะ
เราไม่ยอมเลยนะเรื่องการทำคอนเทนต์
แม่จะรันรันแล้วใช่ไหม
กลับมารันวงการอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าถ้าทุกคน happy ทาก็ยินดีทำต่อค่ะ
เอาเอาจริงๆภาพออกมาของคือแม่มีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย
ทาว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะ คือผอมลงสุขภาพดีขึ้น สุขภาพจิตดี ทุกอย่างมันมาพร้อมกัน มันก็ทำให้เราสดชื่น แล้วก็ได้มาแบบมาเจอทุกคน แล้วก็ได้แบบ energy positive energy ที่ดีๆ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ใช่เรื่องนึงค่ะตอนนี้คือแบบว่าคนไทยไปเวทีโลกเยอะแล้วก็มีคนรีไมค์ทานด้วยอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกไงบ้างเป็นแบบรุ่นแรกๆเลย
เอ่อ ต้องบอกว่าตอนนี้ดีใจมากกว่าที่เห็นคนไทยได้ไปเยอะขึ้น
อ่า
แล้วคือสมัยเนี้ยโซเชียลมีเดียอะไรมันแบบกว้างขวางดีใจ เพราะว่าคนไทยเป็นคนเก่ง และคนไทยทำได้
ตอนนี้ทุกคนอยากรอฟังเพลงใหม่ของแม่
ก็มีเพลงเพลงใหม่แล้วไง เพลงยูริไง Love and Destiny แต่ว่าตอนนี้มีแต่คนบอกว่าอยากฟังเพลงแบบสับ
อ่า
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทำให้นะ เดี๋ยวหาทำให้
แต่เพลงของเพลงเก่าๆของทาทาไม่ตายไปจากวงการเลยนะ
ใช่
มันกลับมาอี
คือแบบ
มันกลับเกิดอะไรขึ้น
บางทีแบบว่าดีลกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากให้ร้องเพลงคนอื่นบ้างไปไปมาๆลูกค้าก็กลับมาบอกว่าร้องเพลงตัวเองแหละแบบไม่อยากฟังเพลงคนอื่น
เออ เออไม่เคยรู้สึกว่าเพลงเรามันเป็นอมตะเหมือนว่าฆ่าไม่ตายไปแล้วมันกลายเป็นเพลงที่แบบ ทาอยู่ทุกทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าเจนไหนก็ต้องมีเพลงทาอยู่อ่ะ
อันนี้ก็ต้องต้องขอขอบคุณแฟนๆค่ะที่ยังคงรักแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแฟนคลับของคนยุค เก้าสิบ นะเหนียวแน่นนะรักใครแล้วรักมากรักจริงแล้วไม่ทิ้งกันน่ะอย่างวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นผลที่เพลงเรายังอยู่
แต่หลายๆเพลงเด็กรุ่นใหม่ก็มา cover อีกมาร้องอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วดีน่ารักน่ารัก happy ค่ะ
เออหลายคนบอกว่าแต่ต้นแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ cover ไปก็ยังสู้ต้นฉบับอย่างทาไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ ต้องเปิดใจแล้วก็รับฟังด้วยเพราะว่าบางทีเราไม่ได้แบบอยู่บนเนี้ยเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้างแล้วก็บางทีต้องเปิดใจให้คนอื่นได้ทำงานบ้างถ้าเขาเอาเพลงเราไป cover ก็ดีแล้วอย่างเงี้ย
แล้วอย่างทาทาได้ฟังเพลงของเราใหม่ไหม
ชื่นชม ฟังสิ
อ่า
มีเป็นแฟนคลับใครไหม
ฟัง
ยังไงอ่าไป
คะ
ฟังล่าสุดก็คือเอ่อโตกันนินิวเอายอมไปร้องใช่ไหมคะเออใช่
อ่า กักได้ไหมกักได้ไหม
ทำไมนะคะ
เพลงกัก
ไม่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 มีกั๊กค่ะเอาเลยใครอยาก
อ่า อ่า
cover เพลงอะไรเต็มที่เลยค่ะ
อ่า แต่อาร้องเพลงล่าสุดเพลงเกลบอยเพลงสถานะกักใจอาร้องได้ไหม
อะไรนะคะ
สถานะกักใจของเกลบอยร้องได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้ค่ะถ้าแบบ ก็ก็พยายามทันสมัยนะแต่บางอย่างอ่ะเราแบบเรารู้สึกว่าเราแบบ
อ่า
play safe ในเพลงของเราดีกว่า
อ๋อ แต่ท้าก็คือทันเด็กทุกเรื่องนะ
อะไรนะคะ
เออก็ทันเด็กทุกเรื่องนะ
ต้องทันค่ะเพราะลูกทาเก้าขวบทาต้องทันค่ะไม่งั้นไม่สนุก
อาจจะโปรเจกต์ปีนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับทา
ทาว่าจากจากเดือนเนี้ยเราจะรู้กันเลยว่าเดี๋ยวทั้งปีของทาจะเป็นยังไงแต่ปีหน้าเราต้องเจอกันแบบนี้อีกนะเอองาน
อ่า
Pride
เออแต่ทามี roadmap อยู่แล้วว่าในภายในปีนี้ทาจะทำอะไรบ้าง
ทาว่าเดี๋ยวรอดูไปทั้งเดือนเนี้ยค่ะมีอะไรให้ดูทั้งเดือนเลย
อ่า เออ อ่าเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมจะเซอร์ไพรส์อะไรกว่านี้อีก
เซอร์ไพรส์แน่นอน ปลายเดือน
กระซิบได้ไหมเป็นอะไรยังไง
แถวแถวนี้แหละ
อ๋อ แนวแนวนี้ แนวแนวนี้ก็แฟชั่นสิหรือยังไง
ไม่ได้แบบว่าต้องเห็นใจคุณลูกค้าด้วย <laughs> แต่ได้เจอกันบ่อยๆแน่ค่ะเดือนนี้
อ่าเออ
อยากอยากให้แม่แบบ recap ถึงแฟนๆหรือว่าคนที่เขากำลังฮิวใจรักตัวเองเหมือนวันนี้ที่แม่ประสบความสำเร็จในการกลับมารักตัวเอง
เอ่ออย่างแรกก่อนเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทา ปีหนึ่งที่ผ่านมากับการสร้างร่างใหม่ไม่ง่ายเลยแต่พอวันนี้มันแบบกระแสตอบรับกลับมาดีทุกอย่างดีก็ชื่นใจหายเหนื่อยอยากไปต่อ อยากไปต่อแต่แต่เราก็สี่สิบห้าแล้วนะ
นิดหน่อยไม่เป็นไร
ไปได้ไปได้เนาะไปได้เนาะไปได้เนาะเออ แฟนก็ไม่มีนะ
ต้องเต็มที่
แฟนไม่มี แฟนไม่มี แฟนไม่มี
มีแฟนไหมคะจะมีสักอย่าง
เนี่ยรอนักข่าวสัมภาษณ์อยู่เรื่องแฟน แต่ไม่ถามเลยอ่ะ
อ่า
ทำไมไม่ถามเลยอ่ะ
อยากจะตอบเรื่องแฟนเหรอท่า
เปล่าอยากเสนอตัว
เอา
อ๋อเอาเสนอเลยแม่
ด้วยความโสดเพราะว่าแม่โสดแม่เลยอยากเสนอตัว
โสโสด
ทุกด้าน
เอาเขาเปิดรับเลยเหรอ
ความรักก็พร้อมพร้อมเปิดรับทุกด้านงานก็รับความรักก็รับ
รับรับรับทุกเพศ รับทุกทั้งหมด
อ่า
ขอให้ถูกใจ
อ่า
ตรงใจกันเป็นโอเค
อ่า
อ่าสมัคร
หรือว่าเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่แม่เหงาเหรอ
ไม่เหงาว่ามีเรแต่แต่แค่อยากมีคนมาดูแลกัน
อ่า
อ่า เอาฝากฝากเปิดรับสมัครตรงนี้เลยค่ะแม่
เปิดเปิดวาร์ปตรงนี้เลย
เขินจัง ดี เอ็ม มานะเตง
อ่า
เด็กสมัยนี้เขาต้อง ดี เอ็มไงเออใช่ไหมจะมาลงมาลายไม่มี
เอ็ม
ดี เอ็ม มานะเตงเอ
อ่า
อ